มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย จัดงานแถลงข่าวประชาสัมพันธ์ โครงการสื่อสารกิจกรรมและจัดเวทีกลางสื่อสาร ให้ความรู้แก่ภาคีเครือข่าย ภายใต้โครงการพัฒนาครอบครัวคุณธรรมพลังบวกในสังคมไทย ผ่านสื่อออนไลน์ในรายการเหลาครอบครัว Family Talk โดยมีพระครูสมุวชิรวิทย์ ฐิตวโสด็อกเตอร์ผู้อำนวยการวิทยาลัยพุทธศาสตร์นานาชาติ เป็นประธานกล่าวเปิดงาน
โครงการวันนี้ถือว่าเป็นโครงการที่เป็นการเริ่มต้นที่ดีมากทาง ไอ บี เอส ซี พระเดชพระคุณศาสตราจารย์ดรพระพรหมวชิรธีราจารย์อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยพระเดชพระคุณเนี่ยได้เล็งเห็นถึงเยาวชนได้เล็งเห็นถึงครอบครัวเมื่อมีเยาวชนดีครอบครัวดีเนี่ยประเทศชาติสังคมของเราก็จะไปสู่การเรียนที่ดีฉะนั้นวันนี้ในส่วนของศูนย์คุณธรรมร่วมกับวิทยาลัยพุทธศาสตร์นานาชาติวันนี้จะเป็นวันสำคัญให้ครอบครัวมีพลังบวกมากขึ้นครับ
สำหรับในการเปิดตัวรายการเหลาครอบครัว Family Talk Talk ด้วยหัวใจ Touch ด้วยความเข้าใจในวันนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี โดยรายการนี้ขอเป็นรายการที่จะต้องเปิดตัวนำร่องทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องได้เข้ามาร่วมแบ่งปันในรายการ On Air ครั้งแรกวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ก็ขอฝากรายการเหลาครอบครัว Family Talk Talk ด้วยหัวใจ Touch ด้วยความเข้าใจนะคะ ทุกวันพฤหัสบดีตอนเย็นนะคะ แล้วพบกันค่ะ
การนี้น้องก็อยากให้ผู้ที่เข้ารับชมให้มองเห็นคือสิ่งที่ใกล้ตัวที่สุดก็คือครอบครัวมีส่วนร่วมสำคัญในทุกๆเรื่องที่ทำให้ทุกคนที่เรารักและเขารักเราเนี่ยอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขงั้นสถาบันครอบครัวเป็นสถาบันที่ควรจะเข้มแข็งแล้วก็ยั่งยืนสำหรับคนในครอบครัวของตัวเองก็ฝากทุกคนช่วยกัน
ซึ่งในส่วนของอาจารย์น้องและส่วนของศูนย์ Life ดีก็จะเข้ามาเติมเต็มในส่วนของการตอบคำถามในเรื่องของจิตวิทยาในการทำงานกับพ่อแม่ในการทำงานกับเด็ก หรือคนวัยต่างๆ เพราะจิตวิทยาพัฒนาการนี่คือมนุษย์ทุกช่วงวัย และที่สำคัญก็คืออาจจะมีงานวิจัยสนุกสนุกที่มีการพิสูจแล้วว่ามันได้ผลจริงมาเล่าให้ฟังด้วยค่ะ
ครอบครัวพลังบวกเนี่ยไม่ใช่แค่ศูนย์คุณธรรมมีส่วนร่วมต้องใช้คำว่าศูนย์คุณธรรมที่เราทำให้เกิดขึ้นเริ่มต้นของศูนย์คุณธรรมได้ทำอยู่สี่จังหวัดต่อมาขยายมาที่แปดจังหวัดกำลังจะขยายผลที่สิบห้าจังหวัดโดยเฉพาะ Family Talk ในรายการเหลาครอบครัวขึ้นมาหวังเป็นอย่างยิ่งจะเป็นพลังสำคัญที่เราช่วยกันในการเปลี่ยนแปลงครอบครัวคุณธรรมทุกคนทำได้และคนดีต้องมีพื้นที่ยืนและความดีต้องมีพื้นที่ในสังคมครับ